อันนี้มาจากเชือกทะเลนะครับเอาน้องใหม่เป็นนางแบบหน่อย อันนี้เป็นจากเชือกทะเลเพราะว่าในทะเลจะเชือกเยอะมาก ไอ้ปัญหาที่มันเกิดกับทะเลว่ามันไปทำอันตรายสัตว์น้ำไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่ามันเยอะมาก ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ต้องให้ฝ่ายชายถือนะครับ
โอ้โหหนักมากครับ
อันนี้นะครับ ตอนนี้วัตถุดิบ
หัวทิ่มเลย
อันนี้วัตถุดิบจะหายากหน่อยช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเข้าพรรษา
ขวดเหล้าเหรอครับ
อันนี้เป็นขวดเบียร์ขวดเหล้าทั้งหลายแหล่นะครับ
โอ้
ที่ทำเป็นหินขัดนะครับ เราทำเป็นถ้าไปที่โรงงานแล้วนี่เราเป็นพื้นหินขัดเลยนะครับ อันนี้เป็นหินแล้วก็ทำโต๊ะหินอ่อน เราตั้งใจว่าชายหาดของเราเนี่ยจะมีแต่โต๊ะเก้าอี้ที่ทำจากร่มมาจากฝาขวด พื้นมาจากพวกอิฐพวกนี้นะครับ เป็นขวดกระเบื้องที่เวลาไปกินชายหาดเนี่ย ขวดครึ่งกิโลน้ำอีกครึ่งกิโลหิ้วไปได้ แต่เวลากินเสร็จเหลือขวดครึ่งกิโลเนี่ยหิ้วกลับไม่ได้ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ประเทศไทยนะครับ เป็นอย่างนี้จริงๆนะมันทำให้โลกเราร้อนแรงแล้วก็